สวัสดีครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ วันนี้นะครับมีความคืบหน้าเกี่ยวกับ New Honda Accord ปี 2022 นะครับ ซึ่งมีการเปิดตัวของ New Honda Accord 2022 อย่างเป็นทางการในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดที่เราพอจะหาได้ มาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ โดยทางค่าย Honda นะครับได้ทำการเปิดตัว New Accord 2022 รถยนต์ซีดานคลาสใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยเป็นการทำ minor change รายละเอียดบางอย่างของตัวรถไปจากเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเวอร์ชั่นเดิม เราลองไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ โดยรวมๆนะครับ New Honda Accord 2022 ใหม่ ไม่ถือว่ามีความแตกต่างไปจากเวอร์ชั่นเดิมหรือรุ่นเดิมมากนัก แต่จะมีการปรับสีสันใหม่นะครับของตัวรถโดยเพิ่มสีบรอนซ์เงินใหม่ Meteorous Grey Metallic นะครับมาเป็นทางเลือกซึ่งเป็นสีเดียวกันกับที่ใช้ใน All New HRV โฉมใหม่นั่นเองนะครับ และตัดสีเงินเงาแบบ Lunar Grey Metallic เดิมออกไปจาก line up ในการวางขายทั่วๆไปนะครับ ส่วนต่อมาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือภายในตัวรถสีเบจนะครับ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เดิมนั้นจะถูกยกเลิกนะครับ และภายในทั้งหมดของ New Honda Accord 2022 เนี่ย จะใช้โทนสีดำทั้งหมด ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าความนิยมของโทนสีดำภายในเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีการเปลี่ยนแปลงสีพื้นหลังของโลโก้ Honda จากสีดำมาเป็นสีฟ้าแทน รวมไปถึงสัญลักษณ์ Earth Dream บนตัวรถยนต์นะครับ จะถูกนำออกไปเหลือเพียงแต่โลโก้ Honda อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจจริงๆนะครับสำหรับ Honda Accord 2022 ใหม่นี้นะครับ ก็คือจะเพิ่มระบบ Honda Sensing จากเดิมเนี่ยมีแค่ 8 ฟังก์ชันนะครับ มาเป็น 10 ฟังก์ชัน โดยจะเพิ่มในส่วนของฟังก์ชันป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดพลาดนะครับ แล้วก็ระบบไฟสูงอัตโนมัติ ซึ่งก็ต้องรอกันดูนะครับว่าถ้าเข้ามาประเทศไทยบ้านเราเนี่ย จะมีการอัปเดตตามนี้ตามเหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดหากมีความคืบหน้านะครับ ทาง CAR Magazine Thailand ของเราจะนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟัง แล้วก็ทราบไปพร้อมๆกันกับเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง CAR Magazine Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือ carmagazinethailand.com นะครับ สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์นะครับ ส่วนในวันนี้ต้องกราบลาไปก่อน สวัสดีครับ